อันนี้ก็พี่ก็มีสถิติให้ดูว่าอย่างที่พี่ทำเนี่ยก็คือว่าคนซื้อของกับพี่รอบหนึ่งอ่ะเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท ต่อการซื้อ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ซื้อของขั้นต่ำต่อออเดอร์ สอง ชิ้น ตอนนี้พี่มีสินค้าในเว็บอยู่ประมาณ พันหกร้อย รายการ มีแบรนด์มาขายกับพี่อยู่ สองร้อย แบรนด์ ในแฟนเพจตอนนี้มีคนตามอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน แล้วก็รีวิวแบบ ห้า ดาวเต็ม ตั้งแต่พี่ส่งของมาประมาณ หกพัน กล่อง เจ็ดพัน กล่องอ่ะ พี่เคยมีของส่งของผิดไม่ถึง สิบ กล่อง แล้วก็ของแตกระหว่างทางไม่เกิน สาม กล่อง ตั้งแต่ทำ หกพัน กล่องมาที่ที่ผ่านมา สาม ปี แล้วก็มีคนอยู่เป็นแฟนในไลน์ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเกือบเกือบ สองพัน แล้วก็รายได้ปีที่แล้วประมาณล้านกว่าบาท อย่างปีนี้รับรู้รายได้ตั้งแต่ สาม เดือนแรกอะล้านหนึ่งไปแล้ว ปีนี้มันโตขึ้นกว่าปีที่แล้วมาก ทั้งหมดเนี่ยที่ทำเนี่ยมันคือการพิสูจว่าไอเดียที่เราทำ product ที่เราทำอ่ะมันสร้างรายได้ได้จริงๆ เวลานักลงทุนเขาเห็นเขาก็พร้อมที่จะลงทุนกับเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าอันนี้คือเราพูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าปัจจุบันนะครับ อันนี้คือปัจจุบัน แต่เวลานักลงทุนเขาดูเขาก็ต้องดูว่าเฮ้ยอนาคตคุณจะไปทางไหน ผมเอาเงินมาลงให้คุณล้านเหรียญอย่างเงี้ยคุณจะเอาเงินผมไปทำอะไรบ้าง อันนี้ก็คือแผนในอนาคตของพี่ที่กำลังทำอยู่อย่างเช่น อันเนี้ยอันที่หนึ่งก็คือพี่ก็จะมี partner เป็นโรงงานมากยิ่งขึ้น อย่างตอนนี้พี่มี partner เป็นโรงงานอยู่ประมาณ สาม โรงงาน ที่สมมติว่าน้องมาหาพี่อย่างเงี้ยพี่เลือกโรงงานให้เลยว่าน้องมีเงิน ห้าหมื่น น้องอยากทำสินค้าเป็นอายไลเนอร์เนี่ยน้องใช้โรงงานไหนคุ้มค่าสุด พี่ก็มีแบบระบบให้น้องเข้าไปเลือกดูเลย มีระบบช่วยน้องขายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบพวกระบบอื่นๆเข้ามาช่วยน้องใครรู้จักเว็บไซต์เทพช็อปบ้างรู้จักไหมเป็นเว็บไซต์ที่ให้ไปเปิดร้านค้าออนไลน์อะเดี๋ยวของพี่จะมีตัวหนึ่งชื่อว่า Beauty Sure เหมือนกันจะเป็นเว็บไซต์แบบเทพช็อปเลยแต่เป็นเว็บไซต์สำหรับคนขายเครื่องสำอางมาเปิดร้านฟรีสมมุติน้องอยากขายอยากขายเครื่องสำอางก็มาเปิดร้านฟรีในนี้ได้ไอ้ Factory Selection เล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้ว Dropship ก็คือจะเป็นแบบแบบพี่หนูอยากขายของแต่หนูไม่อยากสต็อกของอะทำไงดีอะหนูเอาไปโปรโมทแล้วมีคนส่งของให้หนูแล้วหนูรับกำไรอย่างเดียว ต่อไปพี่หนูขายของแล้วหนูเริ่มขายดีแล้วหนูอยากมีตัวแทนพี่ช่วยมีระบบช่วยหาตัวแทนให้ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแบบไอเดียที่ว่าเราจะไปทำต่อในอนาคต เวลาคนที่เป็นนักลงทุนเขาก็เห็นว่าคุณไม่ได้ทำ product ตัวนี้เล่นๆเนี่ยคุณมีแผนที่ชัดเจน และมีไอเดียในการเติบโตที่มันเป็นไปได้จริง แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้จริง ๆ แล้วก็มีในส่วนของแผนในการที่จะไปเปิดตลาดในประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่น รอบๆเราเลยกัมพูชาลาวพม่าเวียดนาม แล้วก็ตอนนี้พี่เริ่มทำตลาดจีนแล้วก็คือสมมุติแบบพี่หนูทำสินค้าหนูเริ่มขายในประเทศไทยอยู่ตัวแล้วหนูอยากขายในจีนขึ้นมาทำไงอะก็มาหาพี่พี่ก็ไปช่วยดันตลาดประเทศจีนให้ จดอย.ในประเทศจีน ขอเครื่องหมายการค้าแล้วแล้วก็ไปทำการตลาดในประเทศจีน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำอันนี้คือ Academy ที่พี่ทำก็มีเป็นแบบว่าสอนผู้ประกอบการก็คือแบบมีโรงเรียนสอนแบบคนอยากสร้างแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยก็มีสอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี Facebook Live อย่างเงี้ยอย่างเช่น สอนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยสมมติแบบลูกค้าพี่เนี่ยเขาขายอายไลเนอร์แล้วคนไม่รู้จักอายไลเนอร์เขาเลยจะทำยังไงให้ขายได้พี่ก็จะมีแบบไลฟ์สอนแต่งหน้าแล้วก็จะมีแบบ item ของลูกค้าพี่อะมามา tie-in ว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มีแบบไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่พี่ทำเนี่ยก็คือแบบว่าสมมุติเนี่ยเห็นป่ะเขาทำอะไรเขาหยิบกระปุกมาแล้วก็หยิบโทรศัพท์มาสแกนใช่ป่ะพี่ทำเป็นแบบเกมให้เล่นว่าโหลดแอปพลิเคชันของพี่อย่างเงี้ยสแกนปุ๊บแล้ว ลุ้นว่าหมุนถ้าสแกนแล้วมันหมุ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 นแล้วขึ้นว่าคุณโชคดีได้กลับบ้านก็เอากลับบ้านไปเลย ก็มีทำพวกเนี้ยเยอะแยะเนี่ยสแกนแล้วมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเล่นเลย แล้วก็มีทำแคมเปญการตลาดอะไรอย่างเงี้ยมีแจกอาหารเสริมก็ให้โหวตกันตอนมันไอวันที่ The Mask Singer รอบชิงคราวที่แล้วอะแล้วก็แบบมีแจกนู่นนี่นั่น พวกลูกค้าพี่เขาก็มาก็มาจ้าง ออกแบบแบนเนอร์ไม่สวยใช่ไหมมีคนออกแบบให้แบบนี้ ให้ทายชิ้นละเท่าไหร่ ชิ้นละ ห้าร้อย ชิ้นละ สามร้อย อะไรอย่างเงี้ยแต่ได้แบบอย่างเงี้ยทำไมถึงแบบลูกค้าถึงมาจ้างอะไรเงี้ยคือเวลาเราเราอยากจะทำไอเดียหรือทำ product อะไรอย่างเงี้ยเวลาทำมาน้องต้องแบบว่าเฮ้ยเราต้องไม่ใช่แค่มีไอเดียอย่างเดียว ไอเดียน้องแม่งต้องดูแพงด้วยเว้ยมันต้องดูจับต้องได้ มันต้องทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมจ่ายพี่ ห้าร้อยอะผมได้อย่างกับงานระดับ ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดีไซเนอร์ของพี่จะทำงานในระดับแบบทำให้กับแบรนด์เพราะลูกค้าพี่อะเป็นลูกค้าระดับที่เป็นระดับกลางถึงบนไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแบบอย่างเช่นเป็นแบบช่วงเพื่อให้คนเนี่ยมาสนใจมาไลค์มาแชร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบกลุ่มที่เป็นพวกเครื่องสำอางอายไลเนอร์ลิปสติกเนี่ยอายุมันจะอยู่ที่ประมาณ สอง ปี ถ้าเกิน สอง ปีมันเหมือนจะใช้ได้จริง แต่ว่ามันเริ่มจะเสื่อมคุณภาพแล้ว เพราะพวกนี้มันเป็นสารเคมี ใช้แล้วมันโอเคสีมันยังติดทนเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยต่อร่างกาย เราก็แบบทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยให้คนเห็นว่าเห็นแล้วมีประโยชน์แล้วก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีพวกแคมเปญแบบลดกระหน่ำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ก็จะมีแบบทำการตลาดให้กับลูกค้าทำแคมเปญร่วมกับเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็มีแบบรีวิวอยากได้บล็อกเกอร์มารีวิวอะไรเงี้ยก็หาบล็อกเกอร์มาให้ทำให้สินค้าดูน่าเชื่อถือมีเขียนรีวิวลงเว็บอะไรเงี้ยครับทำโปรโมทโฆษณานู่นนี่นั่นนี่อยากถ่ายรูปสินค้าให้มันดูแพงก็มีสตูดิโอถ่ายภาพ อยากได้พรีเซนเตอร์อยากได้พรีเซนเตอร์แบบไหนอะอยากได้แบบหมวยๆหน่อยอยากได้แบบไหนพี่มีแคตตาล็อกพริตตี้ให้เลือก คนนี้budget เท่านี้ถ่ายรูปสินค้าให้อะไรเงี้ยมีให้แบบครบทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นคลังสินค้าที่ที่กรุงเทพนะครับส่งสินค้าอะไรเงี้ยหรือไม่แบบบางช่วงเนี้ยคนซื้อสินค้าถึงถึงเป้าที่เรากำหนดเงี้ยในกล่องไปรษณีย์อย่างนี้ใช่ปะข้างในเป็นอย่างเงี้ยแกะออกมาแล้วเจออย่างเงี้ยเป็นช่วงแบบช่วงวาเลนไทน์สั่งถึง สองพัน พี่พี่ก็ห่อแบบนี้แต่ไม่ให้ลูกค้ารู้พอลูกค้าเห็นแล้วแบบเฮ้ยแกะมาเฮ้ยมาอย่างนี้เขาก็แบบไปแชร์ลง Facebook ไปตั้งกระทู้พันทิปอะไรอย่างงี้กันแล้วก็มีแบบพวกระบบคอย support ลูกค้าตอบคำถามให้ เจ็ด วัน แล้วก็นี่คือ feedback ที่พี่บอกว่าได้ ห้า ดาวใน Facebook ลูกค้าก็จะมาชมนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้คือคนที่แบบว่าส่งไปแล้วไปตั้งกระทู้ในพันเนี่ยครับก็คือทั้งหมดที่พี่เล่ามาให้ฟังก็คือว่าพี่ถอดมาจากประสบการณ์ที่พี่ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซจริง ๆ แล้วก็ทำมันเป็นสตาร์ทอัพพี่เริ่มธุรกิจนี้จากในกระดาษ แล้วพี่ก็ไปขอเงินนักลงทุนมาทำพี่ได้รับการลงทุนมาทั้งหมด สาม รอบในระยะเวลา สาม ปี ตอนนี้พี่เพิ่งอายุ ยี่สิบเก้าเออพี่เริ่มธุรกิจ ไอ ที ตั้งแต่ตอนอายุประมาณ ยี่สิบสาม ผ่านมา หก ปีพี่เปิดมาแล้ว สอง บริษัท ทุกบริษัทสร้างรายได้รวมกันตั้งแต่เปิดมาก็เกือบเกือบสิบล้านละ คือพี่เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะน้องๆ อย่ามองว่าเราคือเด็ก จริง ๆ แล้วอ่ะเรามีความเก่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา แต่เราอ่ะเรามักจะดูถูกตัวเองเสมอว่าเราอ่ะหรือ บางทีเวลาเราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างอะเราจะโดนกระแสสังคมอะประณามบ้างนายมึงทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกเราก็จะเลิกล้มทำไปเว้ยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามันคนอุตรดิตถ์อะเราไปสู้คนกรุงเทพเขาได้ยังไงเรามักจะหาเหตุผลอะไรหลายๆอย่างมามาทับถมตัวเองแล้วก็จะบอกว่าเรามันห่วยเราก็จะทับถมตัวเองไปทุกวันแล้วก็จะถูกแล้วเราก็จะยอมให้คำพูดที่ได้ยินรอบๆตัวเรามาพิพากษาเราว่าเราแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยแต่พี่เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้ก็ไม่ยอมที่จะเป็นไปตามคำพิพากษานั้นสิ่งที่พี่เล่ามาทั้งหมดนี้พี่แค่เป็นตัวอย่างว่าพี่มาจากครอบครัวที่บ้านไม่รวยแต่พี่เชื่อว่าพี่ทำได้เว้ยแต่คำว่าทำได้อะสิ่งที่สำคัญคือมันต้องเริ่มจากการลงมือทำอย่างไม่หยุดพี่อยากจะให้น้องๆเชื่อในตัวเองนะถ้าใครมีความฝันมี product ที่อยากจะทำขอให้ตั้งใจทำจริงๆนะครับที่เมื่อกี้พี่พูดไว้ตอนต้นว่าขายของยังไงไม่ให้เจ๊งอ่ะพี่มาจะมาสอนวิธีคิดเลขง่ายๆกันอันนี้คือตัวอย่างที่พี่พูดได้ฟังว่าบางร้านอ่ะขายของดีมากเลยแต่ขายแล้วเจ๊งใช่ไหมเหตุผลที่มันขายดีจนเจ๊งอ่ะเพราะเราอ่ะไม่เคยคำนวณว่าธุรกิจของเราอ่ะมีรายได้และรายจ่ายที่แท้จริงเท่าไหร่ทีนี้ถามว่าวิธีการคำนวณอ่ะมีอะไรบ้างอันดับที่หนึ่งคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะขายของเท่าไหร่ต้นทุนสินค้าเท่าไหร่ราคาขายเท่าไหร่ต้นทุนสินค้าเท่าไหร่มีส่วนลดเท่าไหร่แล้วเราต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆมีกล่องไปรษณีย์เชือกรัดกล่องเทปกาววัสดุกันกระแทกเท่าไหร่ค่าแพ็คสินค้าสมมุติถ้าเราต้องจ้างคนแพ็คคนแพ็คอะเงินเดือนเท่าไหร่แพ็คได้กี่กล่องเราต้องมีรถสมมุติเราไปสั่งของจากในตัวเมืองเราต้องมีค่ารถไปรับของไปส่งของใช่ไหมเราต้องมีค่าโฆษณาค่าการตลาดต้องจ้างพริตตี้ถือของยิงโฆษณา Facebook หรืออะไรก็ตามเท่าไหร่ต้องเสียภาษีและค่าธรรมเนียมเท่าไหร่อย่างพี่ขายของออนไลน์ลูกค้าจ่ายบัตรเครดิตพี่ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้ธนาคาร สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยพี่เอามาคำนวณยกตัวอย่างสมมุติอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย บี ซี เค บี ซี เค ราคาขายสามร้อยหกสิบเขาบอกว่าห้ามเราขายตัดราคาเราบอกว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะขายเดือนนี้สามร้อยขวดมีเวลาหนึ่งเดือนสิ่งที่ต้องคำนวณต้องทำยังไงบ้างเราต้องเขียนออกมาเป็นตารางเลยครับว่าขายหน้านี้อันนี้หน้านี้เป็นสำคัญที่สุดที่อยากจะให้ได้ในวันนี้นะต้นทุนสินค้าสมมติสองร้อยกล่องไปรษณีย์น้องซื้อมาเลยร้อยกล่องกล่องละสามบาทเชือกรัดกล่องซื้อมาหนึ่งม้วนม้วนละม้วนละยี่สิบมันมัดได้ทั้งหมดแปดสิบกล่องมันก็ตกต้นทุนยี่สิบห้าสตางค์เทปกาวม้วนหนึ่งอ่ะมันรัดกล่องได้ร้อยกล่องยี่สิบห้าสตางค์เอามาหารต่อกล่องวัสดุกันกระแทกคือไอ้ bubble ที่เวลาเขาห่อของอ่ะม้วนละสี่ร้อยม้วนหนึ่งมันมัดได้สองร้อยกล่องก็คือสองบาทต่อกล่องน้องต้องนั่งรถไปในตัวเมืองค่ารถหนึ่งร้อยยี่สิบขายของสามร้อยเนี่ยค่ารถเนี่ยศูนย์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์บาทค่าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ลูกค้ากล่องละสี่สิบสองบาทแพ็คของน้องจ้างคนแพ็คห้าร้อยใช่ป่ะทั้งหมดร้อยกล่องก็คือกล่องละห้าบาทงบโฆษณาทั้งเดือนน้องใช้ไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน ขายของทั้งหมดสามร้อยขวดงบค่าโฆษณาห้าสิบไปจ้างคนออกแบบแบนเนอร์สวยๆเนี่ยแบนเนอร์ละค่าออกแบบก็คือ สองพัน สมมุตินะขายทั้งหมดสามร้อยกล่องคือค่าออกแบบแบนเนอร์ออกมาเป็นต้นทุนเจ็ดบาทส่วนมากเวลาน้องขายของอ่ะน้องก็จะคิดแค่ว่าขายสามร้อยหกสิบซื้อมาสองร้อยก็กำไรแล้วแต่เราไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเนี้ยพวกนี้เท่าไหร่ถ้าถ้าเรารู้ตรงเนี้ยเราก็จะไปคำนวณได้ว่าราคาขายสามร้อยหกสิบต้นทุนสองร้อยกำไรขั้นต้นน้องจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบใช้สูตรนี้นะราคาขายลบด้วยต้นทุนหารด้วยราคาขายคูณด้วยร้อยน้องจะรู้ว่ากำไรขั้นต้นของน้องหนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่คือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเสร็จแล้วค่าบริหารจัดการก็คืออะไร ก็คือไอ้เมื่อกี้กล่องไปรษณีย์เชือกรัดเทปกาวทั้งหมดเนี่ยเอามาบวกกันสามบาทยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยทั้งหมดเอามาบวกกัน มันจะได้ออกมาอีก หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อ หนึ่ง กล่องนะนั่นหมายความว่าต้นทุนน้องรวมทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสิบ บาทกำไรสุทธิเหลืออยู่ต่อกล่อง น้องขายครีม สามร้อยหกสิบ น้องได้กำไรกล่อง ห้าสิบ บาท ก็คือ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ทั้งเดือนน้องขายไป สามร้อย ก็คือน้องได้กำไร หมื่นห้าพัน น้องขายปีหนึ่งน้องได้รายได้เท่าไหร่ ทั้งหมดเนี่ยที่ทำให้ดูคือถ้าเราคำนวณเป็นรู้ว่าต้นทุนของมันอยู่ตรงไหน น้องจะสามารถทำขายของแล้วมันไม่เจ๊งได้ แล้วก็ลองไปดูสิ สมมุติถ้าถ้าน้องซื้อครีม สามร้อย กระปุกน้องได้ชิ้นละ สองร้อย ถ้าน้องซื้อพันกระปุกน้องจากจะได้ สองร้อย หรือร้อยเดียวก็ได้กำไรก็มากขึ้นแล้ว แล้วก็ไปปรับดูซื้อกล่องทีละเยอะๆต้นทุนลดลงไหมซื้อเทปกาวทีละเยอะๆต้นทุนลดลงไหมซื้อของส่วนนั้นส่วนนี้เยอะๆต้นทุนลดลงไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ถ่ายไว้ใช้หากินได้ทั้งชีวิตครับ